ครับทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมา บีบอันนี้นะครับ แบบ ASMR อ๋อ ไปเลยครับ อันต่อไป ไปใกล้ๆเลย ตะดู อันนี้มันก็น่าฝนนะ สงสัยจังว่าเธอกำลังไม่กำลังออกดอกอยู่ หัก นี่มันเพิ่งแตกสดๆเลย พอตอนนั้นที่ลงมามันก็ยังมาเล็กมันก็ตอนที่มันแตกออกมามันก็ อย่างง่าย เป็นแบบอะไรที่มัน ฮะ และ ก็ต้องการก่อน มือเหนียว อันนี้คือสิ่งที่ได้นะครับ อันเนี่ย สิ่งที่ได้ออกมาเนื้อเยอะแบบนี้ อันนี้ก็เป็นเมล็ดที่ตั้งแต่หลายวันที่แล้ว ที่ไม่ได้เอาไปปลูกเพราะไม่มี นะครับ ว้าฮ่าฮ่านี่คือสดที่เราจะทำเมล็ดนะครับนี่ ในกระบองเพชรด้วยนี่ ผมเอามาจากกระบองเพชรต้นนี้ครับ นี่ วัดตีเหี้ยนั่น แล้วก็ฝั่งนี้อันนี้ยังไม่สุกเลยครับอันนี้ไม่เกี่ยว นะครับ นี่แล้วก็มีมดที่บลอกเข้ามา โซกินเนาะ มาก็ต่อได้ละ เนี่ยเปิดน้ำก่อน เปิดน้ำแล้วก็ แต่ผมขอข้ามไปตอนที่มันจะเสร็จแล้วนะแต่ให้ดูแป๊บนึง ว้าวเสร็จแล้วทุกคน หลังจากที่วันนี้เมื่อกี้ล้างเมล็ด ตอน ไม่มีอะไรเห็นไหมมันมีแต่เมล็ดเนี่ยเมล็ดสีน้ำตาลเนี่ยเห็นไหม นี่ไม่มีนะเสียงพลเลยนะเมื่อกี้นิดหน่อยนิดหน่อยเนี่ย อันนี้ก็พึ่ง ก็เดี๋ยวก็จะ อันนี้ไปเก็บก่อนเนี่ย นี่ก็เป็นเมล็ดอันเก่าไปเดิม ไม่รู้เป็นตัวอะไรเยอะแยะ เดี๋ยว ก็ จะ ผึ่งตรงที่เดียวกันก็คือตรงเก้าอี้ตรงนั่นเหรอ ตรงบัง ไม่ใช่ดิ เนี่ยเห็นไหมเก้าอี้ตรงนั้นแหละ ตรงนี้วางแล้วต่อไปก็วางตรงนี้ นะ ก็เป็น ที่ทุกคนมาดูด้วย นะครับที่เมื่อกี้ทุกคนก็มาดูนะครับก็ขอครับทุกคนนะครับ ที่มาดูผมถ่ายคลิปแบบนี้นะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วย